เกรซ กาญจน์เกล้า รำบวงสรวงองค์พญานาคไม่พลาดเอาเลขเด็ดมาฝากแฟนๆ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนที่มีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับสาวเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้าที่นอกจากงานละครแล้ว สาวเกรซยังมีความสามารถด้านการเต้น ร้องเพลง ไม่แพ้กับน้องสาวแกรนกรภัสสรด้วยเสียงเกล้าเลย ล่าสุดเกรซได้เดินทางไปร่วมพิธีบวงสรวงบูรณะองค์ปู่พญานาค ณ วัดป่าคลองสิบเอ็ดเนื่องในวันเกิดของตัวเอง สวมชุดไทยสีฟ้าสวยสง่า พร้อมกับนำเลขเด็ดมาฝากแฟนๆด้วย โดยเกรซได้ลงแคปชั่นว่า สิบจุดหนึ่งสองจุดหกหก บวงสรวงบูรณะองค์พญานาค และเปลี่ยนสีพระวรกายองค์ปู่พญานาคราช ณ วัดป่าคลองสิบเอ็ด เนื่องในวันเกิดค่ะ อนุโมทนาบุญกันนะคะ ปอลอไม่พลาดเอาเลขเด็ดมาฝาก สวยสง่ามาก แถมยังไม่พลาดเอาเลขเด็ดมาฝากแฟนๆด้วย